ใครที่เป็นลูกหนี้ของธนาคารออมสินเดือนนี้เตรียมเฮได้เลยนะครับ ออมสินก็พักชำระหนี้ให้เรา3เดือน ใครได้ไม่ได้เข้าเงื่อนไขยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับผมฟานนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการพักชำระหนี้ของธนาคารออมสินกันนะครับในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยทั้งรัฐบาลทั้งสถาบันการเงินก็ทยอยออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนออกมาทีละอย่างทีละอย่างนะครับอย่างที่ผมเพิ่งทำคลิปนำเสนอออกไปเมื่อไม่กี่วันนี้ก็จะมีเรื่องตัวประกันไฟฟ้ากับ มาตรการเยียวยารับเงิน 5,000 บาท 2 ตัวนั้นค่อนข้าง work อันนี้เป็นส่วนของรัฐบาลที่เขาพยายามที่จะหาเงินมาอุดหนุนเยียวยาให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับสถาบันการเงินก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับเขาก็มีการออกมาตรการอะไรออกมาค่อนข้างเยอะอยู่เมื่อวันก่อนธนาคารออมสินก็ออกมาตรการตัวใหม่ออกมาเลยตัวนี้ work พักชำระหนี้ทั้งต้นทั้งดอกไปเลย3เดือน อันนี้ work จริง ไม่เหมือนกับของธนาคารอื่นที่ให้พักชำระต้นแต่ต้องจ่ายดอกตัวนี้พักทั้งต้นทั้งดอกคุณไม่ต้องจ่ายเลยแล้วที่สำคัญโครงการนี้คุณไม่ต้องลงทะเบียนคุณไม่ต้องไปที่ธนาคาร ไม่ต้องยื่นเอกสารเลย แค่คุณเป็นลูกหนี้ของธนาคารออมสินคุณก็มีสิทธิ์จะพักชำระได้เลยแต่โครงการนี้เริ่มตั้งแต่เดือนเมษาเพราะฉะนั้นใครที่ยังมียอดค้างชำระของเดือนมีนาอยู่คุณต้องจ่ายก่อนนะเพราะหนึ่งในเงื่อนไขของคนที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้คือต้องเป็นลูกหนี้ชั้นดี ลูกหนี้ชั้นดีในที่นี้หมายความว่า 1. คุณเป็นลูกหนี้ที่ไม่เคยค้างชำระเลย 2. ถ้าเคยค้างชำระก็ต้องค้างชำระมาไม่เกิน3เดือนไม่ว่าคุณจะเป็นลูกหนี้อะไรนะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อ SME ถ้าคุณไม่เคยค้างชำระเลยหรือค้างชำระมาไม่เกิน3เดือนคุณมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้ได้ส่วนวิธีที่จะเช็คว่าใครได้ไม่ได้ยังไงง่ายสุดนะครับโหลดแอป MyMo มาติดตั้งในเครื่องคุณไม่ต้องไปที่ธนาคารคุณไม่ต้องโทรไปหาเขาเพราะตอนนี้1ช่วงนี้ทุกคนไม่ควรอยู่ใกล้กัน ถูกไหมธนาคารมันก็มีพื้นที่จำกัดคุณก็ไม่ควรจะไปอัดกันอยู่ในนั้นเมื่อวันก่อนผมไปธนาคารมามีแถวประมาณสัก 10-20 คนแต่ผม คนที่20ต้องไปยืนต่อแถวนู่นห่างจากธนาคารไปเกือบ 10-20 เมตรเพราะอะไรเพราะว่าในธนาคารเขาจำกัดคนที่จะให้เข้าไป มีให้ได้ไม่เกิน 4-5 คนถ้าคนข้างในไม่ออกคนข้างนอกก็เข้าไม่ได้ไอคนที่รอข้างนอกก็ต้องต่อแถวมาแล้วเว้นระยะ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 กันไป อันนี้เป็นเคสปกตินะธนาคารทั่วๆไปไปทำเรื่องจ่ายตังอะไรปกติแต่ให้เป็นเคสนี้คุณนึกสภาพดูคนที่เป็นลูกหนี้มีกี่คนถ้าต้องไปต่อแถวขนาดนี้มันก็ไม่ work 2. การโทรเข้าไปก็ไม่ work เพราะอะไรเพราะช่วงนี้สถานการณ์ของไวรัสโควิดมันก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหรือองค์กรอะไรเนี่ยตอนนี้ก็จะพยายามลดคนที่ต้องทำงานที่หน่วยงานให้น้อยที่สุดให้คนเข้ามาอยู่ใกล้กันน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นคนรับสายคุณก็จะน้อย กว่าคุณจะโทรเข้าไปติด กว่าคุณจะไปคุยกับเขารู้เรื่อง มันก็ไม่โอเคไงเพราะฉะนั้นคุณโหลดแอป MyMo มาติดตั้งในเครื่องคุณง่ายสุด มันก็จะมีช่องให้คุณกรอกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คุณก็กรอกลงทะเบียนไปให้เรียบร้อย พอลงทะเบียนเสร็จแล้วในแท็บของสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยสินเชื่อบุคคลอะไรเงี้ย มันก็จะมีโชว์ให้คุณเองว่า ยอดที่คุณต้องจ่ายของเดือนนี้เท่าไหร่ ถ้าเป็นยอดของเดือนมีนาคุณต้องจ่ายก่อนนะ เขาจะมีตัวเลขมาให้ แต่ถ้าเป็นยอดของเดือนเมษาแล้ว ถ้าคุณมีสิทธิ์เข้าโครงการนี้ได้นะ ไอ้ยอดเงินที่คุณต้องจ่ายน่ะมันจะเป็นศูนย์พอเก็ตไหมส่วนรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยละกัน ธนาคารออมสินพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยอัตโนมัติ 3 เดือน เริ่ม 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน 63 ช่วยลูกค้าเผชิญภัยไวรัสโควิด -19 สำหรับลูกค้าสินเชื่อปกติจนถึงค้างชำระไม่เกิน 3 เดือน ณ 31 มีนาคม 2563 โดยไม่ต้องแจ้งการเข้าร่วมหรือลงทะเบียนใดๆ หากไม่ต้องการเข้าร่วมสามารถชำระได้ตามปกติ ขณะที่บัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดลดอัตราจ่ายขั้นต่ำเหลือ 5% ดร.ชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า จากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนโดยรวม โดยที่รัฐบาลได้ดำเนินมาตรการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องในทุกมิตินั้น ขณะที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท.ได้มอบนโยบายให้สถาบันการเงิน สถาบันการเงินเฉพาะกิจ และผู้ประกอบธุรกิจที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน ในการช่วยเหลือลูกหนี้ ซึ่งธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อเป็นการเพิ่มเติม ด้วยโครงการช่วยเหลือด้านสินเชื่อสำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยธนาคารจะดำเนินการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยให้โดยอัตโนมัติเป็นเวลา 3 เดือน ให้กับลูกค้าเงินกู้ทุกรายที่มีสถานะชำระปกติ จนถึงที่มีหนี้ค้างชำระไม่เกิน 3 เดือน ณ วันที่ 31 มีนาคม 2563 สำหรับลูกค้าสินเชื่อบุคคล สินเชื่อเคหะที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน 3 ล้านบาท และสินเชื่อ SME ที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน 20 ล้านบาท ซึ่งจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 สำหรับลูกค้าที่ถือบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสด ธนาคารออมสินช่วยลดอัตราผ่อนชำระขั้นต่ำในปี 2563 ถึงปี 2564 จากเดิม 10% ของยอดเงินที่เรียกเก็บ เหลือ 5% ของยอดเงินที่เรียกเก็บ จากนั้นในปี 2565 ให้ชำระในอัตรา 8% ของยอดเงินที่เรียกเก็บ และในปี 2566 อัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำอยู่ที่ 10% ของยอดเงินที่เก็บ และปี 2566 อัตราการผ่อนชำระขั้นต่ำอยู่ที่ 10% ของยอดเงินที่เรียกเก็บ ทั้งนี้หลังจากครบกำหนดระยะเวลาการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยดังกล่าวแล้ว ให้ลูกค้าชำระงวดค้างเดิมก่อนเข้ามาตรการ ถ้ามี แล้วจึงผ่อนชำระตามเงื่อนไขเดิม แต่หากไม่สามารถชำระได้สามารถใช้วิธีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้หรือเลือกเข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ที่ธนาคารได้ประกาศไปแล้วก่อนหน้านี้ได้เลย ซึ่งเป็นมาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทย คือถ้าพูดถึงมาตรการในการช่วยเหลือที่ออกมาในช่วงนี้นะครับ ตัวนี้ผมว่า work สุด พักชำระทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ย คือในความเป็นจริงแล้วอะเวลาที่เราจ่ายเงินต่อเดือนต่อเดือนเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราจ่ายนะ คุณนึกดูดีๆนะ ส่วนใหญ่ที่เราจ่ายมันเป็นดอกเบี้ยนะ ไม่ใช่เงินต้นนะ สมมุติคุณต้องจ่าย10,000ดอกเบี้ย 7-8 พันละ อีกพันกว่าบาทอะคือเงินต้นเขาพักไอ้ตัวพันกว่าบาทนั้นไว้ แต่คุณต้องไปจ่ายไอ้ 7-8 พัน คือในภาวะอย่างเงี้ย เงินทองมันหายากไง ลดไปแค่ส่วนหนึ่ง แต่ไอ้ก้อนใหญ่อะที่เป็นดอกเบี้ย คุณต้องจ่ายอยู่ มันก็แทบไม่ได้ช่วยเลยไง คือตรงนี้ผมชื่นชมธนาคารออมสินเขานะที่เขากล้าที่จะออกมาเป็นหัวหอกในการเยียวยาประชาชนในลักษณะนี้ คือผมอยากจะฝากไปถึงธนาคารอื่นๆที่เห็นออมสินเขาทำอย่างเงี้ยนะ อยากจะให้นำไปพิจารณาดู คือผมเข้าใจแหละว่าภาคการเงินเองก็หนักหนาสาหัสอยู่พอสมควร จะให้มาพักชำระหนี้ทั้งหมดมันก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่อยากจะให้เอาเคสเนี้ยไปพิจารณาดูว่าคุณพอจะหาทางช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ได้ยังไงบ้าง คุณนึกสภาพดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ มีคนที่อยู่ดีๆก็ตกงาน ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ คนที่แบบตกงานฟ้าผ่า คุณคิดว่าคนพวกนี้เขาจะสามารถหางานทำหาเงินให้คุณได้แบบปุ๊บปั๊บเลยหรือเปล่า มันเป็นไปไม่ได้หรอก มีงานทำอยู่ดีๆแล้วพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นตกงานเลย ไม่มีเวลาให้เขาได้เตรียมตัว ไม่มีเวลาให้เขาได้ไปฝึกอาชีพอื่นๆ ไม่มีเวลาให้เขาได้ไปเตรียมหางานอื่นๆทำซึ่ง บอกได้เลยว่าช่วงนี้หางานยากมาก แทบจะไม่มีใครที่ไม่ได้รับผลกระทบจากกรณีโควิด -19 เนี่ยนะครับ งานตอนนี้หายากมาก คุณคิดว่าคนที่ทำงานของตัวเองมาเป็น10 ปีแล้วอยู่ดีมาตกงานวันนี้ปุ๊บปั๊บตกงานวันนี้เขาจะสามารถหางานอื่นทำได้เลยไหม จะสามารถไปเปิดกิจการอะไรของตัวเองขายของของตัวเองได้เลยทันทีได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่ยืดระยะเวลาให้เขาได้หายใจได้เตรียมตัวได้ฝึกอาชีพใหม่ๆ ไอ้เงินกู้ที่คุณจะได้ดอกเบี้ยมา มันอาจจะไม่ได้เลยก็ได้ ถ้าเขาไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ไม่สามารถจะมีเงินได้ ไอ้เงินกู้ที่คุณให้เขากู้มานั้นน่ะ มันเป็นศูนย์นะ หายหมดทั้งเงินต้นทั้งดอกเลยนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่พอจะยืดชีวิตให้ประชาชนทั่วไปในกรณีนี้ได้ ขอเถอะครับ ช่วยคิดออกมาหน่อย มาตรการที่ออกมาตอนนี้บอกได้เลยว่าไม่พอจริงๆ ตัวนี้ต้องฝากไปถึง ธนาคารต่างๆ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าได้เข้ามาดูเนาะ ก็ฝากนิดนึง แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูในช่องนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปหน่อย เผื่อ เผื่อจะไปถึงหูของธนาคารใดธนาคารหนึ่งเข้าอาจจะจุดประกายความคิดเขาให้มีไอเดียที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชนทั่วๆไปได้มากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ส่วนใครที่เป็นลูกหนี้ของธนาคารอื่นๆก็รอติดตามข่าวสารกันนิดนึง ผมเชื่อว่า ออมสินเป็นหัวหอกออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ยธนาคารอื่นๆที่ได้ทราบข่าวก็ น่าจะมี activity อะไรตอบกลับมาบ้าง ซึ่งจะเป็นมาตรการช่วยเหลืออะไรยังไงนั้น ก็ต้องรอดูกันต่อไปถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติม ผมจะรีบเอามาแจ้งให้ทุกคนทราบทันทีเลยงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอลาไปตรงนี้ละกันแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ จนถึงตอนนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะแน่ชัดแล้วล่ะครับว่าโควิด -19 มันจะต้องอยู่กับเราไปอีกนานดีไม่ดีก็อยู่กับเราตลอดไปนั่นแหละก็เหมือนกับเอดส์ซาร์ไวรัสเมอร์ที่เคยมีก่อนหน้าเนี่ยข่าวมันหายไปการแพร่กระจายแพร่ระบาดมันหายไปแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันหายไปนะตัวโรคมันก็ยังอยู่เพียงแต่ว่าเราควบคุมมันได้โควิด -19 ก็เหมือนกันมันก็ไม่หายไปหรอกมันก็ยังอยู่กับเรานี่แหละอยู่ที่เราจะควบคุมมันได้ยังไงคือตรงนี้มีผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านให้คำแนะนำมาว่า วิธีหนึ่งเลยที่เราจะอยู่กับ โควิด -19 ได้เนี่ยก็คือการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเองนี่แหละ อย่างแรกเลยที่ควรทำก็คือ นอนพักผ่อนได้เพียงพอ คุณควรจะนอนพักผ่อนต่อวันให้เกิน7ชั่วโมงขึ้นไป เพื่อให้ร่างกายได้มีเวลาได้ฟื้นตัวได้พักตัวอย่างที่2ก็คือทำร่างกายให้แข็งแรงไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารที่ดีกินวิตามินที่ดี ส่วนเหล่านี้จะช่วยให้ร่างกายคุณแข็งแรงมีภูมิคุ้มกันอย่างคลิปก่อนหน้านู้นที่ผมเคยอธิบายไปว่าให้กินตัวฟ้าทลายโจรเข้าไปวันละ1แคปซูล ติดต่อกัน30วันอันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราได้หรือการกินวิตามินซีวิตามิน B วิตามิน D ออกไปตากแดดบ้าง อันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกันที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นอีกส่วนหนึ่งที่ควรทำก็คือหลีกเลี่ยงการกินน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยคือสาเหตุหลักๆที่ทำให้เราเกิดโรคนู่นโรคนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นไวรัสต่างๆมะเร็งนู่นนี่นั่น ส่วนใหญ่มันมีสาเหตุมาจากน้ำตาล เพราะอะไรเพราะไอ้เชื้อโรคพวกนี้มันเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตต้องมีการกินแล้วสิ่งที่มันชอบกินที่สุดก็คือน้ำตาลพอเรากินน้ำตาลเข้าไปในตัวเยอะๆใช่ไหม ไอ้ไวรัสที่เข้าไปในตัวเรามันก็ดีใจไง มันก็ไม่ตายมันมีของกิน มันก็สามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยได้ เพราะฉะนั้นแนะนำ ทำร่างกายให้แข็งแรงหลีกเลี่ยงน้ำตาลพักผ่อนให้เพียงพอคุณทำแค่นี้ต่อเนื่องร่างกายคุณก็จะแข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับโรคภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ายังไงยังไงเราคงอยู่กับมันอีกนานแหละครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะกำจัดมันออกไปอ่ะเพราะมันแพร่กระจายไปขนาดนี้แล้วยังไงก็สู้ๆกันต่อไปนะครับ